ถึงแม้ว่า tense ทั้งหมดจะมี สิบสอง tense ด้วยกัน แต่จากประสบการณ์แล้วก็ในความคิดของครูเนี่ย tense ที่ออกข้อสอบบ่อยๆ หรือว่า tense ที่เราใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน ที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ เนี่ย จะมีทั้งหมด ห้า tense ด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราลองไปดูกันเลยว่ามี tense อะไรกันบ้าง tense แรกเลยแน่นอนว่าต้องเป็น present simple tense present simple tense เนี่ยก็ใช้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดในปัจจุบัน เหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำวัน ใช้บอกเล่าเรื่องราวทั่วๆไป บอกเล่าสิ่งที่เป็นความจริงเสมอ ซึ่งรูปประโยคก็คือประธานตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ซึ่งถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb ก็จะต้องเติม s หรือเติม es หากใครจำไม่ได้เนี่ย ครูทำคลิป present simple tense โดยเฉพาะไว้แล้ว สามารถย้อนกลับไปดูได้เลย ยกตัวอย่างประโยคเช่น I get up at seven o'clock every day. She brushes her teeth twice a day. He always goes to school by himself. They usually go to the office by car. Tense ที่สองก็คือ past simple tense หรือว่าอดีตกาลนั่นเอง เราจะใช้ past simple tense เนี่ยในการอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบลงไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรูปประโยคก็คือประธานตามด้วย verb ช่องที่สอง ซึ่งครูก็ทำคลิปอธิบายสำหรับ past simple tense ไว้โดยเฉพาะแล้วเหมือนกัน ถ้านักเรียนคนไหนลืมเนี่ยสามารถกลับไปทบทวนคลิปที่ผ่านมาได้เลย ตัวอย่างรูปประโยคก็อย่างเช่น I brushed my teeth this morning. She went to school last week. They met their parents last month. Tense ที่สามที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ออกสอบกันบ่อยๆ เนี่ยก็คือ future simple tense ครูทำคลิปนี้ไว้แล้วเหมือนกัน ถ้าใครอยากจะทบทวนเนี่ยสามารถกลับไปดูคลิปที่ผ่านๆมาได้เลย ซึ่ง future simple tense เนี่ยเราจะใช้อธิบายสำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต รูปประโยคจะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกันก็คือประธานตามด้วย will แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ซึ่ง will would can could shall should may might must จะตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งเสมอ เพราะเป็น modal verbs ส่วนรูปแบบที่สองนั่นก็คือ ประธานตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย going to แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ตัวอย่างเช่น We will meet you soon. They are going to see you tomorrow. She is going to run. They are going to the market. She is going to meet her parents tomorrow. Tense ที่สี่ที่เราเจอบ่อยๆ หรือว่าออกข้อสอบบ่อยๆ เนี่ยก็คือ present continuous tense หรือว่า present progressive tense นั่นเอง เราจะใช้สำหรับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนั้น ซึ่งรูปประโยคก็คือประธานตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย verb ที่เติม ing ยกตัวอย่างเช่น I am running แปลว่าฉันกำลังวิ่ง She is walking เธอกำลังเดิน They are coming พวกเขากำลังมา Tense สุดท้ายที่ออกข้อสอบบ่อยๆ แล้วก็เราใช้กันอยู่บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือ present perfect tense ซึ่ง present perfect เนี่ยจะใช้บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งรูปประโยคก็คือประธานตามด้วย has หรือ have แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม รูปประโยคก็อย่างเช่น She has gone for a while เธอเนี่ยออกไปข้างนอกได้สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็แปลว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมา ก็ยังออกไปอยู่ They have read those books for a few hours. พวกเขาเนี่ยได้อ่านหนังสือเหล่านั้นมาเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว แสดงว่าตอนนี้ก็ยังคงอ่านหนังสือพวกนั้นอยู่ I have known her for ages. ฉันรู้จักเธอเนี่ยมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงรู้จักอยู่
Jane has studied in England since twenty nineteen. เจนเรียนหนังสืออยู่ที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเรียนอยู่ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ครูหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ใครอยากจะให้ครูทำคลิปอะไรเป็นพิเศษเนี่ยสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกัน สำหรับใครที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมหรืออยากจะเรียนพิเศษกับครูในช่วงนี้ ครูมีโปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับนักเรียนทุกคน ใครที่สนใจเนี่ยสามารถฝากข้อความไว้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์ ก่อนจากไปถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยอย่าลืมกดติดตามครูด้วย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วย Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like and share if you like this video because your little help means a lot to me. Take care and have a good day. Bye bye.